เติม ยู ซี คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด GasTopUp อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น ยู ซี ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเรา โค้ดปุ่มและโค้ดความไวก็อยู่ที่หน้าเพจเหมือนกันนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนหาค่าความไวไจโรนะครับคือหลายๆคนเนี่ยชอบเอาโค้ดผมไปเล่นนะครับแล้วก็เล่นไม่ได้ก็น่าจะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับคือเล่นไม่ได้เลยใช่เยอะเลยแบบเยอะเลยอ่ะคือแนะนำว่าให้เราเนี่ยหาโค้ดความไวของตัวเองนะครับผมได้ยกตัวอย่างนะครับการหาค่าความไวไจโรของตัวเองเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราเนี่ยเป็นสายไหนนะครับสายยิงระยะประชิดสายสมดุล สายสเปรย์ระยะไกลเราต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้แบ่งตรงนี้ไปก่อนนะครับว่าเราเหมาะกับสายไหนเราเล่นสไตล์การเล่นเราเนี่ยเหมาะกับสายไหนนะครับซึ่งเอาจริงๆมันไม่จำเป็นต้องแบ่งแบบนั้นก็ได้นะครับการหาค่าความไวไจโรของตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบ่งแบบนั้นก็ได้นะครับผมแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่ของผู้เล่น PUBG Mobile ร้อยละเก้าสิบเลยเนี่ยจะเป็นสายสมดุลนะครับอย่างเช่น ยิงระยะประชิดได้ ยิงไกลก็ไม่แย่เข้าใจปะทุกคนประมาณนี้นะครับคือยิงระยะประชิดได้ ยิงไกลก็ได้ประมาณนี้ครับอยู่ระหว่างกลางของระยะประชิดแล้วก็ยิงไกลนะครับการหาค่าความไวไจโรตัวเองเนี่ยผมแนะนำว่าให้ตั้งค่อยๆตั้งเป็นทีละห้าสิบนะครับตั้งทีละห้าสิบก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วนะคือเคยเล่นสามร้อย สี่ร้อยมาแล้วนะครับลองตั้งสักห้าสิบดูนะครับเผลอๆเนี่ยคุณเล่นห้าสิบแม่งเล่นได้ดีกว่าเล่นได้ดีกว่าสามร้อย สี่ร้อยที่คุณเคยตั้งอีกจริงอันนี้ผมไม่ได้โม้นะคือมันมันต้องลองค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆอ่ะเดี๋ยวต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าแผนอันแรกนะครับอันแรกกับอันที่สองเนี่ยตั้งค่าแยกนะครับอันแรกก็คือมันจะเป็นตั้งค่าตอนที่เรากดซูมเฉยๆนะครับส่วนอันที่สองเนี่ยมันจะเป็นตอนที่แบบเรากดยิงนะครับมันจะสลับมาใช้อันที่สองนะครับเข้าใจไหมอันที่สองเนี่ยแผนที่สองนะครับที่เราเปิดตั้งค่าแยกไว้นะอันที่สองเนี่ยถ้าเรากดยิงปุ๊บมันจะใช้ความไวอันนี้นะครับมันจะใช้ความไวอันนี้นะถ้าเราเมื่อเรากดปุ่มยิงนะครับอ่ะโอเคอันนี้สักห้าสิบแล้วนะครับมันช้าเกินไปใช่ไหมทุกคนมันช้านะครับเนี่ยค่อยๆไล่อย่างนี้ก็ได้ครับปรับเป็นศูนย์แล้วก็เนี่ยมันช้านะครับเราลองสเปรย์ไกลดูนะครับลองสักคูณสี่ก็ได้นะครับคือการตั้งค่าไจโรเนี่ยเอาไว้แค่เน้นไปทางสเปรย์ให้มากที่สุดนะครับเน้นไปทางสเปรย์แบบให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโอเคการสเปรย์เนี่ยแนะนำว่าให้นั่งนะครับแล้วก็เนี่ยลองขึ้นเป้ายิงตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมมันกดไม่อยู่นะครับมันกดไม่อยู่เราก็เพิ่มไปสิครับห้าสิบไม่อยู่ใช่ไหมอ่าลองเพิ่มมาอีกสักเยอะๆหน่อยก็ได้ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบก็ได้นะครับเผลอๆหลายๆคนเนี่ยลองเพิ่มมาสักร้อยนึงก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องโดดมาแบบผมก็ได้นะการหาค่าความไวไจโรเนี่ยมันต้องค่อยๆเอานะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะเห็นไหมเริ่มเร็วแล้วนะครับเริ่มเร็วแล้วนะเนี่ยเริ่มเร็วแล้วนะครับนี่นี่นี่ เราลองสเปรย์ดูนะครับ เห็นไหม ผมรู้สึกว่ามัน มันมันกดดีขึ้นนะคล้ายๆว่ามันมันมันสเปรย์ดีขึ้นนะครับเนี่ย ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการขึ้น scope เนี่ยการขึ้น scope เนี่ยถ้าเราปรับเร็วเกินไปนี่ครับมันจะทำให้กล้องเราสั่นนะครับมันจะทำให้แบบเวลาสเปรย์กดสเปรย์เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้กล้องสะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับจริงอยู่นะครับที่เราจะกดหน้ากดหลังแบบนี้ดีขึ้นนะครับมันจะทำให้กดง่ายแบบไม่เหนื่อยนะครับแต่ถ้าเราปรับเร็วเกินนะครับมันจะทำให้เนี่ย recoil แนวราบแบบนี้นะครับ recoil แนวราบแบบนี้นะมันจะทำให้มันส่ายขึ้นนะครับมันจะทำให้แบบมันมันสั่นขึ้นนะครับเวลายิงแบบพวกที่แบบมันไกลจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับไอ้อย่างเช่นเงี้ยศัตรูอยู่เงี้ยตัวเล็กๆเลยเงี้ยถ้าเราจะสเปรย์ไปเนี่ย เห็นไหมมันจะส่ายซ้ายส่ายขวาเยอะนะครับถ้าเราปรับเร็วเกินนะอันนี้ผมปรับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ถือว่าเป็นกลางๆนะครับมันเป็นอะไรที่ผมจะแนะนำให้ปรับนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะเนี่ยสเปรย์เห็นไหมส่ายขวาส่ายซ้ายส่ายขวาเนี่ยน้อยมากเลยนะครับมันจะมีแค่ recoil แนวดิ่งครับที่ผมจะคุมไม่ค่อยจะอยู่นะส่วนถ้ามันคุมไม่อยู่ทำยังไงก็ค่อยๆปรับขึ้นนะครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่ะปรับเป็นสักหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้อ่ะลองสักหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ประมาณนี้นะโอเค ลองดูนะครับสเปรย์ตรงนี้นะจุดตรงนี้นะครับ เห็นไหม มีอาการส่ายซ้ายส่ายขวาที่มากขึ้นสักนิดนึงนะครับเอาจริงผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกที่จะต้องดูแบบว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่เมื่อกี้ที่สังเกตได้เลยนะครับสังเกตได้เลยนะเอ่อเวลาผมกดเวลาผมกด recoil แนวล่างแนวแนวดิ่งลงเนี่ย มันจะทำให้กดแบบสบายขึ้นนะครับมันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่เหนื่อยนะเนี่ย recoil แนวดิ่งเวลากดลงมานะครับเนี่ยเอาลองดูนะครับ นิ่งเลยเห็นไหมทุกคนนิ่งแบบนิ่งกริบเลยนะครับอ่ะเราลองตรงนี้ดูนะครับนี่อันนี้นะครับ นี่ครับมันก็ยิงได้อยู่นะครับเมื่อกี้หน้าจอผมเอียงนะต้องประมาณนี้ดีกว่า เนี่ยประมาณนี้นะครับมันก็นิ่งอยู่นะ เนี่ยประมาณนี้นะครับคือมันจะส่ายซ้ายส่ายขวาน้อยมากนะครับแต่ข้อเสียของการตั้งไจโรช้าหรือกลางๆแบบนี้เนี่ยเวลาเราสเปรย์ลากรถเนี่ยมันจะแบบเหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยเลยนะครับก็แนะนำว่าให้เอาให้มันแบบตั้งแบบสมดุลสมดุลหน่อยนะครับก็ให้ลองแบบยิงสเปรย์แบบนี้ดูนะครับประมาณนี้นะครับผมไม่สามารถหักได้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าผมต่อการ์ด capture นะครับผมกลัวว่าภาพมันจะดับนะครับโอเค ก็ให้ลองแบบสเปรย์ตามนี้นะครับสเปรย์แบบลากตามนี้นะสเปรย์ลากตามเส้นสะพานแบบนี้นะครับเอาให้มันสมดุลกันนะครับก็คือเราสเปรย์ตรงนี้ได้โอเคนิ่งแล้วเราก็มาสเปรย์ตรงนี้ได้โอเคนิ่งนะครับก็ค่อยๆหาเอานะ ค่อยๆไล่เอานะครับเมื่อกี้เท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบลองจูนให้มันมากขึ้นก็ได้นะครับคือหลายๆคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบตามผมก็ได้นะครับหลายๆคนอาจจะเล่นแบบสักสองร้อยก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบก็เล่นได้แล้วอ่ะประมาณนี้นะครับก็ลองจูนเอานะครับไม่จำเป็นต้องตั้งตามผมแบบเป๊ะๆนะครับส่วนเรื่องพวก red ดง red dot เนี่ยผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่นะครับก็ตั้งความถนัดเลยนะครับคูณสามคูณสี่เล่นเท่าไหร่ red dot เล่นเท่านั้นก็ได้นะครับเอาจริงนะคูณสามคูณสี่เล่นเท่าไหร่ red ดง red dot คูณทรงคูณสองเนี่ยเล่นตามเล่นเล่นเล่นตามคูณสี่เลยก็ได้นะครับตั้งค่าความไวเร็วตามคูณสี่เลยก็ได้นะครับก็ถ้าหากเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนี่ยก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับ